ครบรอบ หกสิบ ปีของเราเนี่ยฝรั่งก็จะเรียกว่าไดมอนด์ ก็เพชรนั่นเองนั่นแหละ เป็นเพชรที่แข็งแกร่ง แล้วก็ มีค่ามาก
เป็นการครบรอบที่ยั่งยืนทางด้านสุขภาพร่างกาย อายุ แล้วก็ความรักที่ยืนยาวเลยใช่ไหมคะ
ต้องยกความดีให้คุณสมชาติ ถ้าเป็นผู้ชายคนอื่น ชีวิตคู่ของเราก็อาจจะพังไปนานแล้ว
อ้าวทำไมล่ะครับในเมื่อ คุณเอมฤดีก็คือดาราสาวอันดับต้นๆของวงการบันเทิงไทยเลยนะครับส่วนคุณสมชาติตอนนั้นก็เป็นนักแสดงที่เก่งและดังมากไม่ใช่เหรอครับ
โอ้ย เพราะว่าคุณพูดตรงๆก็ได้นะไม่ต้องเกรงใจกันนะจริงๆแล้วคุณ เอมเนี่ยเขา เรียกว่าเป็นนางเอกยอดนิยมในช่วงนั้น ส่วนผมเนี่ย เป็นผู้ร้ายใจทมิฬโฉดหยาบดิบหลายๆอย่างคนเกลียดกันทั้งเมืองเลยนี่บางทีเผลอเด็กมานั่งไกลๆหันมาเห็นหน้าผมเข้า วิ่งหายไปเลยกลัวกันขนาดนั้น
อุ้ยแต่สื่อไม่ได้เขียนแบบนั้นนะครับสื่อเขียนว่า ทั้งสองคนน่ะเป็นคู่รักอันดับต้นๆของวงการบันเทิงไทยและเป็นคู่รักตัวอย่างที่ครองรักกันอย่างยาวนานมากๆเลยนะครับ
สื่อเขาก็พูดไปอย่างนั้นแหละค่ะ คู่เราก็แค่ยอมรับความจริง แล้วก็อดทนกันเท่านั้น
อ่า คุณเหรออดทนเพื่อผม
คุณนั่นแหละที่อดทนเพื่อฉัน
จริงอะ
จริง
ผมว่าทั้งสองคนต่างอดทนเพื่อกันและกันแหละครับ ไม่งั้นคงครองรักกันมาไม่ได้อย่างยาวนานถึงหกสิบปีหรอกครับ
พวกเราแต่งงานกันมายังไม่ครบปีเลยค่ะ ถ้าเทียบกับครบรอบเพชร ยังเป็นได้แค่ฝุ่นธุลีอยู่เลยค่ะ
พวกหนูต้องเจออะไรกันอีกเยอะจ้ะ ครบรอบหนึ่งปีเนี่ย เป็นแค่ครบรอบคอตตอนเท่านั้นนะ
ครบรอบ ครบรอบครบรอบฝ้ายเหรอครับ
<laughs> แปลว่าสำลีดีกว่าดูสวยงามมากกว่า <laughs> คือสำลีก็หมายถึง ความเปราะ ความไม่แน่นอน ความเบาบางอ่อนไหว ลอยไปลอยมาเหมือนถูกลมพัดไปทางไหนก็ไปทางนั้นยังไม่สถิต แต่เราทำตัวให้มาถึงหกสิบปีให้ได้ ผมจะรอดูคุณวันนั้นสองคนนี้
แต่ในอนาคตก็จะ สถิตแล้วก็มั่นคงมากขึ้นใช่ไหมครับ
สมพรปาก